สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับมาพบกับพี่แดงดอนลานแปลงนาข้าวแปลงที่สองครับแปลงที่แล้วนะครับแกพาเราไปดูสวยงามมากครับแน่นเปรี้ยเดี๋ยวมาดูแปลงนี้ครับว่าจะสวยงามและแน่นเปรี้ยมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาพูดคุยกับพี่แดงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมแดงดอลลาร์หรือว่าสมชายโสภานะครับ เขตพื้นที่ตรงนี้แปลง สี่สิบเจ็ด ไร่เป็น ตำบลดอนลานอำเภอผักไห่พระนครศรีอยุธยาครับ
สี่สิบเจ็ดไร่ รอบนี้พันธุ์ข้าวอะไรครับ
หกสิบสาม
หกสาม
ครับอายุเก็บเกี่ยวประมาณหนึ่งร้อยสิบวัน
อ่าตอนนี้กี่วันละ
แปดสิบวัน
อ่าอีกประมาณยี่สิบกว่าวัน
ใช่
อ่านะครับแล้วที่เห็นที่เราถืออยู่นี้คือใช้
ทุกตัวเลย
ทุกตัวเลยนะใช้โฟทีโฟซอยอะมิโนโกเลดแบ็กบูอ่า
โอซอย ใช่ตั้งแต่เริ่มแช่เมล็ดพันธุ์
แช่เมล็ดพันธุ์ด้วยโฟที
อ่าแล้วก็คุมเลนคุมค่าบวก
อ่า คุมเลนคุมค่าด้วยโฟซอย
ใช่บวกโปรตีด้วย
อ่า อ่าแล้วก็บวกโฟทีด้วยอ่าแล้วไงต่อ
แล้วก็มาช่วงแตกกอ
แต่ก็อะมิโนโกร่วม
อ่าแล้วก็แมลง
อ่า อ่าแล้วก็แมลง
แล้วก็เชื้อรา
เชื้อราสีดำ
อ่าแล้วก็ช่วงท้อง
อ่า
เพิ่มเกสร
โอ้โห <laughs> ทุกตัวจริงๆครับแบบใช้แบบเต็มรูปแบบเคยใช้แบบเยอะๆแบบนี้ไหม
ใช่ หมายถึงผลิตภัณฑ์อันนี้
อ่า
ก็นี่ก็เคยใช้รอบหนึ่งแล้ว
อ๋อเคยใช้รอบนึงแล้ว
ตอนนั้นทดลองแค่สิบห้าไร่
อ่า
แต่ตอนนี้มันเต็มเลย
แล้วการที่เราใช้เต็มๆแบบนี้เราลดอะไรไปบ้าง
ก็ประหยัดไปประมาณ เกินเกินครึ่ง
อ่าเกินครึ่ง
ประหยัดต้นทุนไปเกินครึ่ง
อ่าปุ๋ยเราใส่อยู่ที่เท่าไหร่
โอ้ย ประมาณไร่ละลูก
ไร่ละลูก
อ่า
อ่าแล้วเคมีภัณฑ์อ่ะ
ก็ใช้แค่คุมเลนคุมค่าจบเลย
อืมประหยัดประหยัดค่าเคมีภัณฑ์เนี่ยนะครับพอเอาพวกนี้มาใช้เนี่ยประหยัดไปกี่บาท
แปลงนี้น่าจะอยู่ประมาณห้าหกหมื่นขึ้น
ห้าหกหมื่น
ใช่
แล้วใช้พวกนี้ประมาณกี่หมื่น
ไม่น่าจะเกินสองหมื่นแล้วมั้ง
โอ้นะก็แสดงว่าประหยัดไปเศษหนึ่งส่วนสาม
ใช่ประมาณนั้น
นะครับจากหกหมื่นก็ใช้อยู่ประมาณสองหมื่นเอง
ใช่ประมาณนี้
อ้าวแล้วเอ่อพอเราเอามาใช้ที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงเนาะจากเคมีนะมันเน้นพวกนี้มากขึ้นเนี่ย ลักษณะการเจริญเติบโตของข้าวกับรวงข้าวที่เราได้มันเป็นไง
มันก็สวยงามดี
อ่า
มันก็ใกล้เคียงเคมีแต่ประหยัดกว่าเยอะ
อ่า ถือถือว่าทำได้ใกล้เคียงเคมี
ใช่แต่ประหยัดกว่าเยอะ
อ่า อาจจะไม่ได้เหมือนเขาเต็มร้อยหรอก
ใช่
แต่ว่าประหยัดกว่าแน่นอน
ประหยัดกว่าเยอะ
ยุคนี้มันต้องประหยัดไหม
ต้องต้องประหยัดข้าวถูก
<laughs> ข้าวถูกแต่ปุ๋ยแพงเคมีแพง
ใช่ใช่
อ่าโอเคนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่พี่แดงใช้แบบเต็มรูปแบบและพิสูจน์ให้เห็นว่ามันก็นะครับสู้ได้
ใช่ครับ สู้ได้
อ่าสู้ได้ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่แน่นอนผลผลิตมาแน่นอนสี่สิบเจ็ดไร่เคยได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ก็อยู่ประมาณ เกือบเกือบห้าสิบตัน
เกือบเกือบห้าสิบตัน
ใช่
อ่าแล้วรอบนี้คิดว่าน่าจะถึงไหม
น่าจะได้ ผมก็ดูดูดูลักษณะน่าน่าจะได้ห้าสิบ
อ่า อ่าก็คือไม่แพ้กันหรอก
ไม่แพ้
อ่าแต่ที่แน่ประหยัดปุ๋ยไปนะครับอ่าระดับหนึ่งแล้วก็ประหยัดเคมีภัณฑ์จากหกหมื่นเหลือประมาณสองหมื่น
ใช่ประมาณนี้
ใช่ไหมฮะ
เฉพาะเฉพาะ
เฉพาะกลุ่มนี้
พวกยาแมลงกลุ่มแมลงยายาเชื้อรานะ
อ่า
ไม่รวมปุ๋ย
อ่านะครับ
อ่าประมาณนี้
โอเคครับสุดยอดจริงๆครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงลดละเลิกเคมีใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี แบบเต็มรูปแบบนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกษตรกรตัวอย่างครับวันนี้ผมต้องขอบคุณพี่แดงมากๆครับพามาดูแปลงที่สองนะครับณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ